ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในหนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อที่สิบห้า สิบหกได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ซึ่งพระเจ้าผู้เสวยสุขและทรงฤทธิ์สูงสุดแด่พระองค์เดียว พระมหากษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวง และพระผู้เป็นเจ้าเหนือเทพเจ้าทั้งปวง จะทรงสำแดงให้ปรากฏในเวลาอันควร พระองค์ผู้เดียวทรงอมตะและทรงสถิตในความสว่างที่ซึ่งไม่มีคนใดเข้าไปถึง ผู้ซึ่งมนุษย์ไม่เคยเห็นและจะเห็นไม่ได้ พระเกียรติและฤทธานุภาพอันถาวรจงมีแด่พระองค์นั้น อาเมน และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ยากอบบทที่สี่ข้อที่แปดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ท่านทั้งหลายจงเข้าใกล้พระเจ้า และพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่าน คนบาปทั้งหลายเอ๋ย จงชำระมือให้สะอาด และคนสองใจ จงชำระใจของตนให้บริสุทธิ์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน กิจการของอัครทูตบทที่สิบเจ็ดข้อที่ยี่สิบแปดได้กล่าวไว้ว่า ด้วยว่าเรามีชีวิตและไหวตัวและเป็นอยู่ในพระองค์ ตามที่กวีบางคนในพวกท่านได้กล่าวว่า แท้จริงเราทั้งหลายเป็นเชื้อสายของพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าข้อที่สามและข้อที่หกได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้านั้นยิ่งใหญ่ และสมควรจะสรรเสริญอย่างยิ่ง ความใหญ่ยิ่งของพระองค์นั้นเหลือจะอย่างรู้ คนชั่วอายุหนึ่งจะสรรเสริญพระราชกิจของพระองค์ ให้คนอีกชั่วอายุหนึ่งฟัง และประกาศกิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์ ข้าพระองค์จะภาวนาถึงสง่าราศีอันรุ่งโรจน์ของความสูงส่งของพระองค์ และถึงพระราชกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์ มนุษย์จะกล่าวถึงอานุภาพแห่งกิจการอันน่าเกรงขามของพระองค์ อาเมน ในวันต่อวันวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงยอมให้เราเจิมเจ้าด้วยการสถิตอยู่ด้วยของเรา เราเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลาย และเป็นองค์เจ้านายเหนือบรรดาเจ้านาย เราสถิตในความสว่างที่ไม่มีใครเข้าใกล้ได้ เมื่อเจ้าเข้ามาใกล้เรา เราจะตอบสนองโดยการเข้ามาใกล้เจ้า ขณะที่เราสถิตอยู่ล้อมรอบตัวเจ้า ฤทธิอำนาจและสง่าราศีของเราอาจทำให้เจ้ารู้สึกยำเกรง นี่คือการนมัสการเราในรูปแบบหนึ่ง คือการที่เจ้ารู้สึกว่าตนเองเป็นผู้เล็กน้อย เมื่อเทียบกับความยิ่งใหญ่ของเรา มนุษย์มักเอาตัวเองเป็นมาตรฐานในการประเมินทุกสิ่ง แต่การประเมินของมนุษย์นั้นเล็กเกินกว่าที่จะเข้าใจความยิ่งใหญ่อันน่าเกรงขามของเรา นี่คือเหตุผลที่ว่า ทำไมคนส่วนใหญ่จึงมองไม่เห็นเราเลย แม้พวกเขาจะมีชีวิต และเคลื่อนไหว และเป็นอยู่ในเราก็ตาม ลูกเอ๋ย จงชื่นชมในความงดงามของการที่เราสถิตอยู่ด้วยกับเจ้า และจงประกาศให้โลกรู้ถึงสง่าราศีอันสูงส่งของเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างมากมาย ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
ต่อให้ใครไม่เดินตามอยู่ในทางกางเขนที่พาเราสู่ สวรรค์ ทางที่คนอื่นเดินด้วยกันแย่งไปสุดท้ายจะจบที่ใด ทางที่ลำบากทำให้คนเปลี่ยนใจแต่ฉันยังจะเลือกไป